ครับพี่น้องรอบเฮาก็อยู่ใต้อันสะดุ้งเฮาครับ พยายามนะครับรอบอะไรที่หาหลังเลยพี่น้องอยู่นี่ เห็นหลังเดียวอยู่โคกนี่ตรงนั้นอันนั้นทับไปเบิดเลยครับนี่
บนคอนโด
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผม มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับผมหมอแคนเต๋า มื้อนี้เฮาจะมาอัปเดตสถานการณ์ น้ำสถานการณ์จอครับปีนี้แล้งครับพี่น้อง บ้านเฮาเบิ่งจอครับพี่น้องมันไหลลงพุ่น สะดุ้งเฮาก็ยกบ่ได้ครับปีนแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง นี่ครับยางมาเบิ่งข้างใต้ครับ นี่แก้ไขปัญหายังไงครับทางการ เบิ่งให้น้ำเลยครับนี่เบิ่งสะดุ้งเฮาครับนี่ ไอ้เบิดเสียงเลยพี่น้อง นี่ครับมองตาน้ำ เพราะว่าจักไรพี่น้องนี่มันไหลลงนี่ สาเหตุของมันก็คือมันน้ำมันหน่อยครับมันออกบ่ได้แล้วก็ตรงปากห้วยตรงนั้นเขาเจ้าไปปั้นคู่ใส่ครับ เมื่อกี้มันเป็นลำห้วยมันสิไหลออกไปได้ครับมันลวง วันนี้เขาเจ้าปั้นคู่เที่ยว ไปเฮ็ดหน้าครับ วันนี้น้ำมันในนี่จอกมันไปตามคู่ตัวนั้นมันออกไปเลยครับมันก็เลยแหย่กันขึ้นนี่สิ ขันทางการมาแก้ต้องแก้ตัวนั้นครับนี่คือโจกออกไปเลยตัวนั้นเพราะมันเป็นลำห้วยเดิมอยู่แล้ว นี่ครับไทบ้านเพิ่นมาปาดจอกไว้กันครับนี่ ผู้เคลียร์ทั้งใต้ก็มีครับนี่เบิ่งปัญญาเราเคลียร์อยู่ พากันอยู่หองที่ละพี่น้องนี่ อยู่ทั้งเพิ่งเพิ่นกับถามว่าป่าทุ่มมันไหลลงมาครับ บ้านเพิ่นออกมาซอยกัน บ่ได้ยกครับพี่น้องนี่เบิ่งสะดุ้งฝุ่นเบิ่งขึ้นไปใต้ฝุ่น บ่แม่นธรรมดาครับความหนักของมันล่ะครับ ความแห้งของมันที่มันไปค่อนขี้ได้ครับพี่น้อง เพราะไงเราเคลียร์อยู่ได้สิปลดทั้งนั้นเราเอาเรือขึ้นฟัน เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งหลวงเพิ่นสิว่างได้จังให้เพิ่นพิจารณาเอาครับ ผลกระทบหลายพี่น้อง สาเหตุของมันก็คือเขาเจ้าเอามาปล่อยครับที่แรกมันก็บ่หลายปานนี้หรอกครับ เพิ่นเอามาปล่อยอยู่พูนทั้งหนองหอยทั้งภูเขากล้วยพุ่น ปานนี้มันแพร่ครับพี่น้อง มันแพร่มันก็ไหลออกมาเรื่อยๆครับยังบักหลายเลยครับอยู่ในหนอง ทั้งใต้นี่ก็ไปต่อบ่ได้ครับต้องเอาไม้โคตรโจกอย่างเดียว พี่น้องอย่าไปปล่อยนะครับนี่อันตรายครับนี่เตือนบอกกันไว้พร้อมครับ เอาไปปล่อยน้องไหนน้องนั่นสิเป็นจังซี่ครับลักษณะ คือว่ามีหม่องไปเลย อันนี้เพิ่นปล่อยอยู่พูนเพิ่นเอามาเลี้ยงอยู่หนองบักหอยครับพ่อใหญ่นั่นไว้แล้วเขาเจ้าด่าโคตรแม่เรามานั่งจักตอนครับเดี๋ยวนี้ จ้อยก็สิตายแล้วเขาเจ้าด่าหลาย ย้อนคนผู้เดียวครับเฮ็ดเป็นน้องเป็นสิครับ แล้วเขาไม่ได้โทษใครหรอกครับแต่ว่าปีนี้มันก็แรงนะครับ แล้วก็ คู่น้ำที่มันสิไปก็ คุ้มเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามาตันไว้ครับพี่น้องมันก็เลยไปบ่ได้น้ำมันไปบ่ได้จอกออกไหลออกบ่ได้มันก็เลยค่าอยู่สิครับ ชาวบ้านก็แก้ปัญหาซอยกันคือเห็นนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเอากู้เอาเรือกู้เอาสะดุ้งขึ้นมาครับพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งเฮ็ดนี่บ่ได้ยกครับสะดุ้งใหญ่
กูลงน้ำบ่ได้น้ำกัดตีน
เดี๋ยวจะแล้ว
โอ้ยางได้อยู่
นะครับพี่น้องผมยิ่งไงอลังการของมันครับว่าเป็นเขาเหรียญสั้นครับพี่น้องนี่ พุ่น
20 ไร่ใส่เข้าเลี้ยงจ้า
นี่ครับนี่เบิ้งกล้องนี่ นะครับกล้องสาเหตุที่มันออกมาได้ครับนั่นมองเสียงอ้อเนาะนั่น ตะกี้มันเป็นลำห้วยครับนั่นตัวห้วยตัวนั้นลงไปบัดนี้เขาเจ้า มาดันคู่เฮ็ดเที่ยวไปหน้าครับน้ำตัวนี้มันเลยไหลออกไปได้ กันมาแก้ต้องแก้ตัวนั้นครับมันจังสิไปได้นี่เพราะว่ามันเป็นลำห้วยให้มันค่อยไหลออกไปครับ ธรรมชาติกับไม่โคจกพาไปเลยเพราะว่าที่แถวนี้เป็นที่นสลครับนี่ เป็นที่ดินนสล นี่กำลังพากันมั่งสะดุ้งครับนี่ มั่งเอาเหล็กเอาไม้มันครับเสียดาย ให้ประโยชน์แนวอื่น
ผมมีหน้าที่หยังนี่ ถ่ายรูปอย่างเดียวบ่
ถ่ายรูป มันไงนั่นเราไปจิ้มจอกชูเดียว จิ้มดอกพะไงมันตันกับมันตันรถ เขาสิมาแก้ดอกบ่แก้กับปานไว้นี่แหละ
นี่ครับ
ออกยากอยู่ด้วยเสียงไง
พนักงาน
โอ้โหไม่เงินดิ
จั่งใดมันสิเอาไม้ออกเบิดได้
ไม่เนี่ย โอ้ยไม่ชุ่มมันดอกออกผู้ใดแล้ว ไปถามจอมันออกอยู่แล้วมันจัง
เอา
ไปมันตามเวียนตามกรรมไปตอน
เราสิบ่ได้
มั่งมาตาเถียงไว้นะอันห้าเถียงบ่ล่มคันมันล่มเลยก็แล้วไป
เถียงบ่ล่มดอกนั่น
ตัวน้ำมันไม่เป็นไป
ตัวนี้เราสิดันไปนี่คิดว่า ถอดตัวนี้ออกมันได้ ที่ลิงวะ ผมว่าสั่ง อ้าวครับพี่น้องรอบเขาก็อยู่ใต้อันสะดุ้งเขาครับนี่ พยายามนะครับรอบก็ได้ที่หาหลังเหนือพี่น้องอยู่นี่ เห็นหลังเดียวอยู่โคกนี่ตัวนั้นอันนั้นทับไปหมดเลยครับนี่
เบิ้งคอนโดนะครับเบิ้งคอนโดเบิ้งคอนโด
พูด ครับลองลงครับ
เบิ้งคอนโดเลย
แล้วพวก นายกอย่างเพิ่นมาเบิ่งแล้วครับนี่เจ้าเพิ่นสิแก้จังไดต้องให้ทางการเพิ่นแก้เพราะว่าไทบ้านก็แก้ได้ซ้ำที่เห็นนะครับแก้เนื้อฝานมายังออกคือแต่ว่าทางที่เห็นมันออกไปนี่ต้องให้แมคโครต้องแมคโครครับ เพราะว่านายกอบตเพิ่นก็มาเบิ่งให้แล้วล่ะถ้าเพิ่นสิแก้แนวใดเพิ่นปรึกษาหารือกันก่อนครับ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไปไว้ซ้ำนี้นะครับ เตือนภัยกันไปแน่น้ำจอกน้ำนี่หลายย่อไปปล่อยเด้อพี่น้องเด้อบ้านใดก็ได้ มีหมองหาอยู่หากินครับ
ช่วยให้เพิ่นมาก
เอาที่ยกสะดุ้งใหญ่พี่น้องเบิ้งก็ไม่ได้ยกหรอกครับปีนี้
เห็นบ่
ปีนแล้ว ตัวอันนี้สิออกตัวที่ได้ตั้งโดนนะครับพี่น้องเป็นเดือน
บ อกเพิ่นมากโกยสนมบอกกันเนี่ย
ตั้งสะดุ้งเท่านี้ กาคลิปนี้กาขอพี่น้องผู้ติดตามรับชมรับฟังสุขุทุกคนครับให้อยู่ดีมีแห้งครับผม ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
บอกเขาเจ้า ตาม
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนครับผม
บอกเขาเจ้ามา
คลิปนี้ลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ
บอกเขาเจ้า มาเฮือนจอกให้นั่นนี่